หมดไปหนึ่งตูดกว่าๆของ Mark Cuban Mark Cuban ตอนนี้ มีมูลค่าโทเค็นนะครับลดลงเหลือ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 ศูนย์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 นะครับเหลือศูนย์นะครับตอนนี้เนื่องจากโทเค็นตัวหนึ่งนะครับชื่อ Iron Finance นะครับตอนนี้ก็มีมูลค่าเหลือเหลือเหลือศูนย์ศูนย์ศูนย์และไอ้มูลค่าตรงศูนย์ศูนย์ศูนย์ตรงเนี้ยนะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับวันนี้ใครเป็น เอฟ ซี เกี่ยวกับ Mark Cuban นะครับ Mark Cuban ตอนนี้นะครับได้ออกมารายงานนะครับว่า เขาเนี่ยนะครับหมดไปหลายต่อเต่าเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากมูลค่าโทเค็นตัวหนึ่งนะครับของในแพลตฟอร์ม Decentralized นะครับหรือ DeFi นะครับ ก็อ่าที่ชื่อว่าเหรียญ อ่าหรือโทเค็นนะครับ Titan เนี่ยก็ลดรุนแรงนะครับจาก หกสิบ ดอลลาร์เหลือศูนย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นโปรเจกต์ DeFi นะครับดังนั้นโปรเจกต์เนี้ยชื่อ Iron Finance นะครับ ก็ Mark Cuban เนี่ยได้ออกมาเชียร์อย่างเต็มที่เลยนะครับและเมื่อ สิบสาม มิถุนายน Mark Cuban ได้เปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็น ผู้ให้สภาพคล่องนะครับหรือว่าให้เงินนะครับในการสนับสนุน แก่เหรียญนะครับแก่โทเค็น Titan นะครับในแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนกระจายอำนาจนะครับหรือแพลตฟอร์ม DeFi ของ QuickSwap นะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่ายังไงบ้างนะครับในคำพูดของเขานะครับผมขออ่านตรงนี้นะว่าผมทำหน้าที่ให้บริการสภาพคล่องในเหรียญ ดี เอ ไอ นะครับและ Titan ใน QuickSwap นะครับ คุณจะเห็นได้ชัดว่าด้วย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการแลกเปลี่ยนของ QuickSwap นะครับ จ่ายให้ทำให้การลงทุนเริ่มต้นของผมเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ มีผลตอบแทนต่อปีประมาณ สองร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ Mark Cuban ออกมา บอกด้วยตัวเองนะครับว่าได้รับผลกระทบมาจาก Rug Pull และในคำพูดที่เกิดจากการทวิตเตอร์ของ Mark Cuban นะครับเขาก็บอกว่าผมก็โดนเหมือนกันทุกคนนะครับที่บ้าก็คือผม ออกมาแล้วนะครับผมยังคงเพิ่มมูลค่าที่ถูกล็อกไว้มากพอแล้วนะครับหมายถึงว่า ไม่อยากเข้าไปยุ่งแล้วนะครับใน ธุรกรรมหรือ business model ของตรงนี้ของ Iron Finance นะครับหรือ Iron Finance นะครับซึ่งมูลค่าเนี่ย สินทรัพย์ที่ถูกล็อกไว้ใน Smart Contract เนี่ยใน ที วี แอล นะครับรวมมูลค่าเนี่ยประมาณ สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งทางแพลตฟอร์มนะครับก็ได้ออกมาเตือนนะครับผ่านบัญชีทวิตของสมาชิกในชุมชนให้ถอนสภาพคล่องนะครับหรือที่เรียกว่า pools นะครับทั้งหมดและภายหลังนะครับได้ออกมาบอกว่า Contract ไม่อนุญาตให้ถอนเนื่องจากมูลค่าของโทเค็นนะครับ Titan เหลือ ศูนย์นะครับ เหลือเหลือศูนย์ศูนย์ศูนย์ เหลือแค่ศูนย์เท่านั้นนะครับ ยังไม่ชัดเจนว่า ใน Smart Contract ของ Iron Finance นะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ เขาก็ยัง มาชี้แจงต่อสถานการณ์ประจำต่อครั้งอยู่สม่ำเสมอนะครับ และปรากฏว่าการที่มูลค่าเหรียญนะครับ ลดลงเหลือศูนย์เป็นผลมาจากการเพิ่มโทเค็น Titan นะครับ กว่า เก้าจุดเก้า ล้านล้านโทเค็นนะครับ หลายคนก็ยังสงสัยนะครับว่าทีมงานเนี่ยอาจจะมีเอี่ยวนะครับ และเบื้องหลังในการกลโกงนะครับ ในกลโกงอันนี้เรียกว่า exit scam นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นรายละเอียดนะครับที่ ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าไอ้แพลตฟอร์ม DeFi ต่างๆนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยถ้ามันไม่ใช่แพลตฟอร์มใหญ่ๆ อย่าง Ethereum นะครับ ไม่ใช่แพลตฟอร์มอย่าง Uniswap ไม่ใช่แพลตฟอร์มอย่างพวก Cardano นะครับ ก็ ต้องพิจารณานะครับในการลงทุนถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มที่ใหม่มากเกินไปนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดสภาพคล่องและความเสี่ยงสูงได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจนะครับ ใครจะลงทุน ใครจะ พูนะครับในแพลตฟอร์มของบล็อกเชนในแต่ละเครือข่ายในแต่ละเหรียญเอาไว้นะครับ ในแต่ละโทเค็นเอาไว้ ก็ต้องระวังนะครับ ว่าจะลงทุนอะไรต้องศึกษาให้ดีก่อน เพราะทุกอย่างมีความเสี่ยงสำหรับวันนี้ท่านคิดว่า คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับ ข้างในก็จะมีความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ หรือความรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ความรู้ในการเทรด เกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ในรายวันนะครับ แล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ในทุกทุกวันเลยทีเดียวจะมีหลายสำนัก ก็หาเรานะครับได้ที่แท็บชุมชน ถ้าไม่เจอก็ใต้โพสต์ ไม่เจอก็เข้ามาทักได้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ